ก่อนอื่นเราจะทำการสักการะบูชา แด่คุณพระศรีรัตนตรัย บิดามารดาและครูบาอาจารย์ ตลอดไปทางพระบรมสารีริกธาตุแห่งเมืองนครอันเป็นหลักชัยของเราพี่น้องชาวใต้และตลอดไปทางพระภูมิเจ้าทีที่แสดงหนังตะลุงเมื่อท่าน ใส่อยู่เราก็จะข้อตามตักท่านด้วยคำว่าตังสังฆตังชานะตังโลกวิทูเราจะข้อสถานที่นี้เพื่อแสดงหนังตะลุงหรือเพื่อความบันเทิงแก่คุณผู้ฟัง เอาละครับข้อข้อพระคุณ กับบรรดาพี่น้องชาวใต้ที่ได้ให้เกียรติรับฟัง หนังตะลุงคณะกองกระผมนครินทร์ ชาทอง ซึ่ง มีความมุ่งหวังตั้งใจที่จะรักษาหรือว่าอนุรักษ์เอาไว้ซึ่งศิลปะหรือศิลปินประเภทพื้นบ้าน เพื่อที่จะให้อยู่ในความทรงจำของบรรดาเราพี่น้องชาวใต้ ตราบนานเท่านั้นเพราะศิลปินประเภทนี้ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเราพี่น้องชาวใต้ นับตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนกระทั่งจนนราธิวาสเราได้ชื่อว่าชาวดามควานทอง ศิลปิน ที่เป็นเอกลักษณ์หรือแสดง ถึงความเป็นเอกลักษณ์ของเรานั้นก็คือเนี่ยหนังตะลุงและก็โนราไม่ว่าเราจะอยู่ภาคในของ ประเทศไทยเมื่อได้ยินเสียง ดนตรีในทวงทำนองหรือลีลาหรือการร้องกลอนร้องบท แบบทำนองอย่างนี้แล้วเราจะทำให้นึกถึง ถิ่นฐานบ้านเกิดหรือมาตุภูมิของเราทันทีนะครับทีนี้โดยเฉพาะหนังตะลุงของคณะ มีความมุ่งหวังตั้งใจที่จะรักษาไว้ซึ่งศิลปะ ของหนังโดยเฉพาะ แล้วก็จะพยายามที่จะแสดงในนิยายประเภทเทพนิยายครับ ถ้าเราเอา นิยายประเภท ที่เรียกว่ามันทันสมัยเกินไป เช่นว่านิยายในเพลินจิตหรือในหนังสือ อ่านเล่นต่างๆนี่ก็เรียกว่าทำให้เป็นการเสียเอกลักษณ์ของหนังตะลุง การปรับปรุง เราจะปรับปรุงแต่เฉพาะการใช้ภาษา ไม่ใช่จะ เปลี่ยนแปลงเรื่องหนังจนกระทั่งว่าเป็น สมัยไปซะจนกระทั่งว่าทิ้งของเก่าซึ่งเป็นการทำลายศิลปะประเภทนี้ แต่เราจะพยายามที่จะปรับปรุงในด้านการใช้ภาษาเพื่อที่จะให้ทันกับยุคหรือเหตุการณ์ปัจจุบันมีหนังตะลุงไล่โรงไล่คณะ มักเข้าใจผิดแล้วก็เรียกว่ายังมองไม่ถึงแกนแท้ของหนังตะลุง ก็เข้าใจว่ายุคนี้สมัยนี้เป็นยุคภาพยนตร์พยายามที่จะดัดแปลงเรื่องหนังของตัวเองให้เป็นเรื่องทันสมัยขึ้นมา เพื่อที่จะแข่งกับหนังฉายหรือภาพยนตร์อันนี้เป็นการเข้าใจที่ผิดครับหนังตะลุงจะต้องเป็นเรื่องของหนังตะลุงนะเราจะเอา มาเทียบเคียงกับละครหรือภาพยนตร์นั้นไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นพี่น้องดูภาพยนตร์ซะดีกว่าหรือดูละครซะดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าดูหนังตะลุงก็ให้พี่น้องได้เห็นว่าหนังตะลุงจะต้องมียักษ์มีการเดินอากาศห่อได้ตายฉบ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่แสดงไว้ถึงเอกลักษณ์สำหรับเรื่องหนังตะลุงใครๆก็ยอมให้ให้เอาไปกันแล้วว่าเป็นเรื่องของการสมมุติแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับเหตุและผลนะครับ ของผู้แสดงหรือ เหตุผลของนายโรงหนังตะลุงแต่ละโรงแต่ละคณะ ซึ่งแต่ละคณะจะมีเทคนิคไม่เหมือนกันแต่สำหรับหนังหนังตะลุงโรงผมนี่ครับก็พยายามที่จะรักษาไว้ซึ่งพื้นฐานเก่าๆนะจึงขอให้บรรดาท่านพี่น้อง ผู้ฟังทั้งหลายโปรดติดตามรับฟังได้แต่ลำดับต่อจากนี้ไป จะน้อมนำ หรือจะจัดสรรเอานิยาย ประเภทเทพนิยายคือจะนำเอานิยายเรื่องสายธารแห่งความรักสายธารแห่งความรักจะเป็นอย่างไรบรรพลือนั่นกาพี่น้องโปรดติดตามรับฟังได้แต่ลำดับต่อจากนี้ไปข้อข้อพระคุณที่ยังให้เกียรติศิลปินประเภทบรรพบุรุษขอบคุณครับ โอ้ โอ้แม่เราจะว่าโอ้ เราเริ่มทองไทยคือแผ่นดิน ชิ้นสุดท้ายเราอยู่สนุกสุขสบาย มาแล้วไล่สมัย บรรพบุรุษแล้วผู้สามารถ สร้างชาติไทยได้อาศัยอยู่รอด ตลอดกาล ประวัติศาสตร์ปรากฏ จดบันทึกยังจารึก ไว้ให้เห็น เป็นหลักฐาน วีรกรรมบรรพชนคนโบราณปรีลมปราณพูนเพิ่มเป็นเดิมพัน จึงมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สืบประวัติอันสูงยิ่ง เป็นมิ่งขวัญ สามัคคี แล้วเลิศล้ำเป็นสำคัญช่วยสร้างสรรค์ให้ชาติ ไม่ให้เป็นทาสใคร ข้าศึกบุกรุกแผ่นดินแล้วสู้จนสิ้นชีพแล้วไม่ให้บีบบังคับ ข้าวขับไร เลือดไหลนองกองด้วยศพนักรบไทยชีพบรรลัยเพื่อชาติไทย ไม่เคยกลัว จนคนไทยปัจจุบันทุกวันนี้ได้มีที่อยู่เป็นสุข นอนสุขหัว เพราะคนไทยสมัยเก่านั้นไม่เมามัวปรีชีพตัวปกป้อง แหลมทองมา ด้วยมุ่งหวังแล้วตั้งจิตอธิษฐานแล้วให้ลูกหลานเล่นด้วย ช่วยรักษา ให้ไตรรงค์บอกสะบัดวัฒนาเพื่อรักษาเอกราช ของชาติไทยยามข้าศึกมันอึกอัน เข้ามารุกรานชาติ แล้วยามข้าศึกคือการรุกรานชาติไทยสามารถสู้ได้ มาแล้วไล่สมัย เพื่อรักษาเขตแคว้นดินแดนไทยเรามีใครรานลุก มาคุกคาม เราคนไทยอย่าทำลายหรือคิดค่ายชาติแล้วมิ่นประมาทชาติตน ไอ้คนยาม ไอ้ชาวโลกลือเลืองกระเดืองน้ำว่าสยามน้ำประเทือง เมืองของไทย เพื่อลูกล้านเล่นล้นต่อไปหน้าแล้วจะได้มีพระสุธาไว้อาศัย จงช่วยกันปกป้องแหลมทองไทยระวังภัยอย่างนี้มี มาบีทา เอาตัวอย่างบรรพบุรุษสิ่งยึดมันสถาบันคู่ชาติพระศาสนา ทางองค์พระมหากษัตริย์คติยาคู่ดินควารมเกล้า ของชาวไทย อีกทางพระสยามเทวาธิราชช่วยกู้ชาติได้พ้นทุกข์ มาทุกยุคสมัย เป็นกำลังป้องกันสันพภัยให้ชาติไทยได้อยู่รอดตลอดกาล แผ่นดินถูกตารางนิ้วตึงกิ้วคอดจะตกทอดเป็นที่พึ่ง ตึงลูกหลาน หากศัตรูใจกล้าเข้ามารุกรานแล้วสวมวิญญาณเข้าไปจน ให้เหมือนกับตนสกุลไทย เอ้ยสกุลไทย แล้วสวมวิญญาณเข้าไปจน ให้เหมือนกับตนสกุลไทย ชากำมะหยี่สีครามแห่งธรรมชาติ ได้ปกคลุมไปทั่วภูมิภาค หลังจากสีแสงลำสุดท้ายแห่งพระสุริยเทพ ลับลงสู่หลังขุนเขาทางทิศตะวันตก และจะกลับมาเยือนอีกก็ต่อเมื่อรุ่งอรุณ สายลมแห่งเหมันตฤดูได้พัดมาจากที่ใดไม่ปรากฏ แต่มันทำให้รู้สึกหนาวเหน็บไปตามๆกัน แต่ก็รู้สึกสดชื่นโดยกลิ่นของบุปผาชาติที่โชยมา และสดชื่นโดยเสียงอันไพเราะรสสดใส เสียงดนตรีของเราเริ่มบรรเลงขึ้นในท่วงทำนอง จังหวะหรือลีลา แบบการละเล่นพื้นบ้าน มันเป็นเสียงที่บริสุทธิ์ไร้ความ มารยา และไม่เป็นพิษเป็นภัยกับสังคม ตรงกันข้ามเสียงนี้ย่อมจะให้แต่ความสุขสันต์บันเทิงเริงรมกับท่านผู้ชมเท่านั้น ทรงกับพระราชนิพนธ์ที่ว่า อันชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก พร้อมกับเสียงดนตรีอันนี้ ท่านยังจะได้พบกับ ยอด เทพนิยาย ที่ชื่อว่า สายธารแห่งความรัก แฝงไว้ด้วยอุดมคติธรรม ไม่ปล้นศีลธรรมประชาชน จากผลงานการแสดงของคณะ มอบให้กับบรรดาคุณคุณผู้ฟัง ขอเชิญติดตามได้ณ บัดนี้ขอเชิญครับ สดุดีกันด้วยกรอนอักษรสิ้น แล้วศิลปินประจำภาค วากเสียงซอง ท่านสดับรับกวางตัวทางวงช่วยดำรงศิลปะไว้ให้ยืนนาน บรรพชนนลังได้กว้างกวากประจำภาคใต้ไว้ ไอ้ลูกหลาน ไว้เป็นสิ้นประดับสด ประโยชน์นานอยู่ชวนอับกับการ นิรันดร คว้าความว่างครั้งยิ่งใหญ่ด้วยใจรักได้ทันหนักเผาสูด เป็นอุซ่อน โปรดสดับรับควังนั่งให้พรจงท่าวอนเพิ่มพ้น พี่มนพัน จะจับเรียงแล้วเบื้องบทโบราณแล้ว ตามนั่งเท้าแล้วท่าแรง แห้งคอกัน เพียงดัดแปลงแสดงตัดปัจจุบันแล้วมุ่นพอท่านนั้นพอถึง ซึ้งใจคน กล้าวนครเบญจคีรีรัตน์เราซื้อประวัติวัฒนาสถาพล เทววงศ์เป็นในหลวงกองปวงชนแพ้กุศลไปทั่วแดน แผ่นดินไทย อุปิเสกด้วยเอกอัครมเหสีซึ่งเป็นที่เสน่หา อัจฉาไซ จนประชนหลวงริมมัดชิมไว้พึ่งมาได้เมียเศร้า ตอนที่เท้าชรา ดังโบราณข้าเอาไว้พบไม้งามตอนเมื่อยามคว้านบินสิ้นแรงทาง ด้วยรักนางไม่เคยแห้งสักเวลาเสียงนินทากองดัง ไปทั่วทางพระเวียงชัย ว่าเมียล่วงที่เคยห่วงนั้นเท้ากลับนาย จนยิ่งชายกล้าวควัน ไปกันใหญ่ ลุงวันนั้นเทววงศ์พระจอมใจแล้วทรงพระไสสนทนา ปรึกษากัน นับเวลา ที่นานมานับตั้งแต่ที่ เราเทววงศ์ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นศูนย์รวมใจของพี่น้องประชาชน ชาวเบญจคีรีรัตนคร แล้วก็ได้สถาปนาหญิงหนึ่งซึ่ง เหมาะสมแก่การที่จะได้ยกขึ้นเทียบเคียงบุญญาบารมีนั่นก็คือกลิ่นน้ำพร จนกระทั่งว่าเราก็ได้มีลูกด้วยกัน นั่นก็คือ เจ้าฟ้าชายเทพฤทธิ์ บัดนี้ก็พ้นเวลาโสกัน แล้วก็ได้ศึกษาวิชาการปกครองถูกต้องตามขัตติยประเพณีนะฮะ ที่นี้ก็ต่อมา ท่านเอง ซึ่ง เป็นบุคคลที่มีความจงรักภักดีได้นำเอาธิดาสาวของท่าน มาถวายเป็นบาทบริจาค เราก็ได้รับเอาไว้นะคือนางปิ่นอนง และต่อมาท่านเองนี่ก็ได้ รับตำแหน่งแต่งตั้งให้เป็นโหรประจำสำนักพระราชวังเนื่องจากว่า ท่านเองนี่มีความรู้พิเศษคือความรู้ในทางด้านโหราศาสตร์ แล้วก็ท่านมีความแม่นยำในการพยากรณ์เหตุการณ์ต่างๆดูมันจะเหมาะสมมากในการที่ขึ้นดำรงตำแหน่งโหราบดีดังกล่าว ทีนี้เวลาก็ล่วงเลยมานานพอสมควรเสียงซุบซิบหรือครหานินทา ในวงแคบๆก็ค่อยค่อยที่จะแผ่วงกว้างออกไป ว่านับตั้งแต่ที่เราได้รับปิ่นอนงเข้ามาไว้เนี่ยเนื่องจากว่า ปิ่นอนง ลูกสาวของท่านเนี่ยมีหน้าตาสารรูป ที่มีเสน่ห์อันแรงแล้วก็ประชาชนตลอดทั้งบรรดาพระประยุรญาติทั้งหลายนี่พากันวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราน่ะเอาอกเอาใจปิ่นอนงจนกระทั่งว่าบางครั้งบางคราวก็ลืมภารกิจต่างๆหรือลืมสมเด็จพระนางเจ้ากลิ่นอำพรไปซะ อันนี้ก็เป็นการเข้าใจผิด ทีนี้ต่อมา ท่านเองเนี่ย ก็ได้เข้ามาเพื่อที่จะขอร้องให้เรานั้นอนุญาตให้ท่านออกจากตำแหน่งโหราบดีมันเรื่องอะไรกันเนาะฮะท่านโหราบดีเหตุผลของท่านขอท่านจงได้อ้างอิงมาให้เราเข้าใจด้วยเถิด เอ่อขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เอ่อบัดนี้ข้าพระบาทเจ้านั้น รู้สึกว่าเป็นการ ฝืนธรรมชาติ เพราะบรรดาประชาชนชาวเมือง ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นสูงชั้นกลางแล้วก็สามัญชั้นต่ำพากันวิพากษ์วิจารณ์กัน เอ่อเสียงของคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยร้อยคนพันคนมามากเข้าเนี่ยข้าพระบาทเจ้าไม่อาจสามารถที่จะอดทนอยู่ได้อีกต่อไป บางคนมันวิพากษ์วิจารณ์กันว่าถ้าหากใครต้องการอยากจะได้มีตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานความรู้อะไรหรือไม่ต้องมีความสามารถอะไร เพียงแต่มีลูกสาวสวยก็จะได้รับตำแหน่งแต่งตั้งอะไรเหล่านี้ จึงเป็นอันว่าความรู้ข้าพระบาทเจ้าในเรื่อง การพยากรณ์หรือความรู้ในด้านโหราศาสตร์นั้นก็เรียกว่าไร้ความหมายยังไงก็ขอให้พระองค์นั้นจงได้ทรงอนุญาตให้ข้าพระบาทเจ้าได้ลาออกจากตำแหน่งดังกล่าวโดยเถิดเพราะมันเป็นภาระหรือเป็นความทุกข์มากกว่าความสุขเสียแล้วที่ข้าพระบาทเจ้าได้รับเวลานี้ <laughs> เอาเถอะนะท่านเอ่ออันนินทากาเลเนี่ยมันเป็นกฎเกณฑ์ธรรมดา นับประสาอะไรเราเป็นสามัญมนุษย์ องค์พระผู้มีพระภาคบริสุทธิ์อย่างนั้นดีอย่างนั้นแล้วก็ยังไม่พ้นคำกล่าวนินทาเอาเถอะถึงยังไงก็ขอให้ท่านจงดำรงตำแหน่งเป็นโหราบดีต่อไปเถิดนะขอให้คิดซะว่าเราทำดีสักอย่าง คนทำดีสักอย่างเนี่ย สักวันหนึ่งเราก็จะต้องได้รับชัยชนะ ไอ้คนเนี่ยไอ้ปากของคนเนี่ย ทำดีมันก็ วิพากษ์วิจารณ์กัน นะ ทำชั่วมันก็ช่วยกันทับถมเหยียบย่ำเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะให้ เราจะพยายามเอาใจไอ้บุคคล หลายๆจำพวกเนี่ยเป็นการเอาใจกันยากเพราะงั้นขอให้คิดซะว่าที่เรากระทำอยู่เดี๋ยวนี้เราทำดีที่สุดของเราแล้วอันนี้ ก็หมายความว่าท่านไม่ต้องกังวลใจอะไรทั้งสิ้นยังไงซะก็ไม่มีใครที่จะทำอะไรท่านได้ ต่อแต่นี้ไปจะให้ทหารเขาไปอารักขาที่บ้านพักของท่าน นะและท่านจะไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไรขอให้ท่านจงได้ สบายอกสบายใจแล้วก็ ทำภารกิจที่มอบหมายให้ ตามปกติต่อไปเถิดเราจะไม่อนุญาตให้ท่านลาออกท่านเหมาะสมแล้วตำแหน่งโหราบดีเนี่ย ในเมื่อเป็นพระราชประสงค์เช่นนั้น เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระองค์ได้ทรงพระกรุณาข้าพระบาทเจ้าจะทำเพื่อสนองพระบรมราชโองการถวายบังคมลาไปจัดการตามกระแสรับสั่ง เออนี่ท่านเสนาบดี ขอเดชะไต่ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้ากระหม่อม ขอท่านจงได้ ตระเตรียมกำลังสักชุดหนึ่งนะไปให้ความคุ้มครองป้องกันท่านโหราบดีเกรงว่าเหตุการณ์ ที่ไม่น่าไว้ใจมันจะเกิดขึ้นพะยะค่ะและเดี๋ยวนี้เหตุการณ์บ้านเมืองของเรานั้นดำเนินไปแค่ไหนเพียงไรขอท่านจงรายงานผลสรุป ขอเดชะ ข้าพระบาทเจ้าจะรายงานผลสรุปดังต่อไปนี้ คือประการแรกก็กิจการด้านทหาร ทหารนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้ไม่ได้ตั้งอยู่ในความประมาทก็เตรียมพร้อมอยู่เสมอเดี๋ยวนี้เราก็ให้การบำรุงทั้งด้านบำรุงกำลังและบำรุงขวัญและทหารทุกหมู่เหล่านั้นพร้อมที่จะอุทิศชีวิตเป็นราชพลี เพื่อแผ่นดินอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ไม่มีชนชาติหนึ่งชาติใดที่จะกล้าล่วงล้ำอธิปไตยเข้ามาใครก็ตามแต่ที่คิดร้ายต่อแผ่นดินนี้มุ่งหวังทำลายแผ่นดินนี้ทหารทุกหมู่เหล่าพร้อมที่จะผลักดันหรือตอบโต้เอาชีวิตเลือดเนื้อเป็นเดิมพันไปอย่างครับประการที่สองนั่นก็คือ เกี่ยวกับ เศรษฐกิจของบ้านเมือง เมืองเรานั้นเป็นเมืองประเภทการเกษตรเพราะการเกษตรนี้ถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการที่จะวิวัฒนาการประเทศชาติให้ดำเนินหรือก้าวไปทัดเทียมกับบรรดาอารยประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง ผลิตผลในทางด้านการเกษตรเวลานี้เป็นผลิตผลที่เป็นที่น่าพอใจ นอกจากไว้บริโภคภายในประเทศแล้วยังเหลือกินเหลือใช้ออกไปจำหน่ายให้กับตลาดต่างชาติในละแวกใกล้เคียงเป็นการเพิ่มผลหรือเพิ่มพูนรายได้ให้กับประเทศชาติเป็นที่น่าพอใจเป็นหลักค้ำประกัน อย่างมั่นคงอย่างหนึ่งของประเทศชาติทีนี้ประการที่สามก็คือความสงบภายในนั้นก็คือโจรผู้ร้ายเรียกว่าประการที่สองกับประการที่สามนี้เป็นโลกเป็นเป็นลูกโซ่ที่เกี่ยวโยงกัน เนื่องจากว่าเมื่อ ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสทำงานไม่มีคนว่างงานนะก็ไม่มีโอกาสจะได้มั่วสุมกัน เพราะทุกคนต่างมีงานทำเนี่ยรัฐพยายามที่จะลดช่องโหว่ในเรื่องนี้พยายามที่จะ สร้างสรรค์ สิ่งที่เรียกว่าให้ประชาชนได้มีโอกาสประกอบอาชีพกัน พยายามกำจัดคนร้ายอาชีพ ทีนี้ก็ปรากฏว่าบรรดาพวกประชาชนที่ยังหลงเหลืออยู่บ้างที่ประกอบมิจฉาชีพก็เนื่องจากว่าเป็นนิสัยสันดานเดิมนั้นก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นส่วนน้อย สำหรับส่วนใหญ่นั้นรู้สึกเป็นเหตุการณ์ที่ปกติสังเกตได้จากหน่วยราชการต่างๆที่แจ้งไว้ให้ทราบเนื่องจากว่าประชาชนให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่ของทางการบ้านเมืองก็ให้การบริการประชาชนในอย่างทั่วถึงเป็นกันเองไม่แบ่งชั้นวรรณะอันนี้เมื่อต่างฝ่ายต่างมีความเข้าใจกันแล้วนะ รู้สึกว่าไอ้ความสงบภายในต่างๆนี้ก็เป็นความสงบที่เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอบใจท่านมาก ทีนี้ก็สำหรับเรื่องส่วนตัวเรื่องการที่เรา โปรดปรานหรือมีความรักในตัวของนางปิ่นอนงเนี่ยจนกระทั่งมาเป็นข่าวเวลานี้ท่านมีความรู้สึกเป็นยังไงอันนี้เป็นสิทธิ์ของพระองค์ท่านเพราะตามกฎมนเทียนบานนั้นก็ได้ระบุบ่งไว้ว่าผู้หญิงทั้งหลายทั้งปวงทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงย่อมเป็นของพระราชาพระองค์มีสิทธิ์ที่จะ ประคับประคองหรือพระองค์มีสิทธิ์ที่จะ ให้ความ รักความห่วงใยใน ผู้หญิงที่พระองค์หวงแหนได้อันนี้ก็หมายความเป็นสิทธิ์ของพระองค์ผู้หนึ่งผู้ใดไม่มีสิทธิ์ที่จะมาร้องฟ้องต่อพระองค์ได้อย่างเด็ดขาดเป็นอย่างนั้นพะยะค่ะขอบใจท่านมากเอาละขอให้ท่านจงเป็นหูเป็นตาแทนเราก็แล้วกันเวลานี้นะเรากำลังที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เรื่องนางปิ่นอนงเนี่ยนะขอท่านนะจงพยายามช่วยสอดส่องมองดูด้วย แต่ยังไงซะก็ เราก็จับมือใครมาดมไม่ได้พะยะค่ะแต่จับได้แล้วก็จะพยายามก็นั่นแหละถวายบังคมลาไปจัดการตามกระแสรับสั่ง